เย็น ไปไร ไปไรไปไร ให้ละมัน โอ้ อากาศหนาวมากครับ ตื่นไต เราก็ มาดู ตอนมันน้ำเข้าไหม โอ้ my god ไม่เข้านะครับเห็นไหม เพราะว่า ทำที่ กั้นไว้สูงอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ โอ้ my god ไม่ครับ ตกเยอะกว่านี้ก็ไม่ท่วมครับดู เพราะว่ามัน กั้นมาอย่างนี้เลยนะ น้ำมันก็จะไหลไปตรงเอ็มเอมมี่หมดนะครับ แต่ถามว่าข้างหน้ามันจะมีขัง มันก็จะมีขังอยู่นิดนึงแหละ บุตูมสวัสดีบุตูม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยแต่เช้าเลย เฮ้ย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 ดีด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าผมนึกว่าจะมาถึงบ่าย
นี่มาถึงเช้าก็เลยไปรับก็เลยมาเลย
ถึงตีห้า
ถึงตีห้า
ใช่
เอา หัว หัวโลกก็ไม่ได้หัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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  เรียบร้อยครับ
ของกินที่อร่อยที่สุด
และใน YouTube ครับ หนาวมากครับ
พอน้อย แม่ไม่ให้ข้าวกินเหรอ
แม่เขาเพิ่งไปเมื่อกี้เองครับ เชิญ เขาทำไมพระเพิ่งลั่นระฆัง เจ็ดโมงครึ่งเนี่ยนะ พี่พี่เปียมาตอน จากกรุงเทพกี่โมงครับ
มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
ไม่ไม่วันเนี้ยครับ
วันนี้เหรอ
อ๋อหรือว่ามาจากบ้านเรา
อันนี้มาจากร้อยมาจากร้อยเอ็ด
ก็คือไปรับนกจากร้อยเอ็ด
เออ
ประมาณนกมาถึงตีห้าใช่ไหมก็ออกตีห้าครึ่ง
อ๋อ ไปไปดูวัวกัน ไปไร โอ้ยบักดีไหม
ทำทำเหมือนหมาจรจัดนะ
surin สิบหกครับ หนาวไหมสุดๆครับ ก็หนาวครับผม หนาวมาก นี่ว่าจะพาบัวไปเดิน ข้างหน้านี่จะมีน้ำขังหน่อยที่หน้าบ้านนะเดี๋ยวจะ กวาดออกอยู่
หน้าไม่หลังที่ห
ถ่ายรูปกับบัวบาน
โอ้ยหนาว
ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยบัวบาน
อืม
เสียงน่ารัก
ขอเสียงหน่อยครับ
บัวบอกใครมาเอ่ย
บัวบานอุ้ยตัวใหญ่อะ
เฮ้ยได้ไร
ไม่รัก
เองก็ปากเหลืองแล้วนั่นน่ะ รู้รู้จักออซอไว้ดูอ่ะโอ้โห
บัวบานครับ บัวบาน
รับ
รู้จักออซอนะดูอ่ะอืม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 
บาน
อืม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 
เฝ้ากันทั้งคืนเลยหนูเห็นไหมื
อ ม
เฝ้าทุกคืนเลย น่ารักอ่ะบัวบาน
เฝ้าวันร้ายด้วยไหมครับเออดูวันร้ายอยากมีซีน
สวัสดีครับ
อยากมีซีน
เสียงหน่อย
อยากมีซีนด้วย
ขอเสียงหน่อยเร็ว
อยากมีซีนด้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ครับ อันนี้เขาอยากเล่นด้วย
เฮ้ย
โอเค
ตัวโตมากเลย
ใส่ใจใส่ใจ
ใช่ครับพี่เปียครับ
บัวบานขอจับแก้มหน่อยขอจับแก้มหน่อยขอจับแก้มหน่อย ยกขาทำไมอ่ะยกขาทำไมอ่ะ ยกขาทำไมอ่ะ
แผลเป็นแผล
เจ็บเปล่า
ก็หายแล้วล่ะ เป็น โอ้แต่ว่าหนาวมากครับบอกไว้เลย
โอ้ย ขอถ่ายรูปมันจะ ถ่าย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  ถ่ายรูปมา
อืม อืมแม่ซี พี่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 เปียคนนี้ครับ นี่
หนึ่งสองสาม
อืม
พี่น่ารักอ่ะบัวบานสูงยกสูงหน่อยยกสูงหน่อยเร็วสูงสูง
ยกสูงเรากวนๆนะ
ได้
อืมผสมยังไม่หัวบ่เฮ็ดอ่ะ เออไม่ทำอ่ะมีอะไรเปล่า
บัวทำบัว
เออผมไม่ทำมีอะไรเปล่าเออ
เอาบัวบาน มีกล้วยไหมอ่ะขอกล้วยบัวบานหน่อย
มีมีครับเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาบัวเต้นหน่อยเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้น
ให้ปอเดี๋ยววะ ปอปอ ปอเอากล้วยไอ้นะปอ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้ยพี่พี่เปียไปกินกินข้าวมายัง
ฮะ
กินข้าวมายังครับ
ยัง
อ๋อ
เพิ่งตื่นยังยังเมาขี้ตายอยู่เลย
<laughs>
ขับรถมาถึงนี่ก็วนแล้ว บัวบานบัวบานให้เลขอะ
ไม่เป็นไรเจอเจออีกแล้ว
อีกคนก็คุณแม่เมอร์ลินนะครับ
ตัวใหญ่มากเลย
คุณแม่เมอร์ลิน
บัวบานอาบน้ำยัง
อยู่
อยากได้อะไรเหรอ
อยู่ แต่เขาบอกอยู่นอกหนาวหนาววันนี้ แต่ว่ามันอยู่นี่ก็หนาวเหมือนกัน
อยู่นี่หนาวกว่าอยู่ที่นู่นอีก
เอาแล้วคุณแม่อรวีไม่ได้มาด้วยเหรอครับ
ไม่ว่าง
ไม่ว่า
ว่างเดี๋ยวมาเถอะ
มาสิครับ เห็นตอนแรกบอกว่าจะมาพร้อมพี่เปีย
นางบอกว่าอะไรนะบอกว่าโควิดเยอะแล้วก็ยังไม่
อ๋อ
เดี๋ยวดูมือแล้วบัว เอาพักก่อนพักก่อน
โอ้ใครชนวะโอ้ยเต๋า
เต๋า มาเลยมาเลยหมู
ดู
มาเลยหมู
ดูดู ดูสองตัวได้ดิ เต๋า เออเดี๋ยวไปไร ไปไรปากจุ่มอีเอ้ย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 เล่นก็ไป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  ไปไปเอาอีกนะเอาอีกเอาอีกหลายรถ ไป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 
เดี๋ยวเอาไว้ป้อนเอาไว้เอาไว้ป้อนนางนอนด้วย ให้พี่มาก่อน
โอ้หนาว
นอนฟังเลย
มือ มือสั่นเลย
เอาบัว เอาไปสิ
คุณแม่ปลาไม่มาเหรอครับ
ตามติด
มาไปท้องเก่ง
ตามติดอยู่ค่ะ
ติด
ตามติดชีวิตอยู่
เราติดอยู่
ตื่นเต้นกว่าตื่นเต้นกว่าคนไง
ตื่นเต้นกว่า
เอาบัว
นี่คุณแม่นกนะครับนี่ก็คุณแม่เบอร์เอ้ย แล้วคุณพี่เปีย
เจรถถังใหญ่มาก
<laughs> ไอ้ไปร้าย ร้ายกินกล้วยเหรอไปร้าย
ทำไมไม่ไปโรงเรียนกับโซ่
อยู่ทั้งวันแล้วครับวันนี้
ทำไมไม่ไปโรงเรียน
วันนี้เขาประชุม
ทำไม ผมมาหาบัวหรือมาหาหมาเนี่ย
เขาบอกคุณเปียมาขนผ้าไหมกลับแล้วครับ ก็ก็ส่วนหนึ่งครับผม
มาจ่ายค่าห้องใหม่ด้วย
แต่ว่า มามามาหาบัวด้วยครับ อู้หนาว เฮ้ยอยากอยากเล่นอยากเล่นเอออยากกินกล้วย อยากกินกล้วยครับเขากินกล้วยเป็น เออเองนี่รู้จักร้องกินเป็นด้วย ได้ครับ โอ้ว่าจะไปเดินจะได้ได้ไปไหมนี่ ไปเดินหาคุณตาลุนกับ คุณตาทองใบ เอ้ยคุณตาลุนกับคุณตาทองใบก็คนเดียวกัน โอเคเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวคุยกับพี่เปียก่อนกับพี่นกก่อนสวัสดีครับ